มาเริ่มต้นทำความรู้จักกับกาแฟกันสักนิดนึงนะคะ กาแฟที่เราคุ้นเคยกันดีนั้นมีอยู่ด้วยกันสองประเภทค่ะ คือกาแฟโรบัสต้าและกาแฟอาราบิก้า ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ทราบว่าเป็นพืชคนละชนิดกันเลยค่ะ แต่เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมตระกูลกัน
กาแฟอาราบิก้ากับกาแฟโรบัสต้าเนี่ยมันต่างกันตั้งแต่แรกละเขาจะเป็นคนละสปีชีส์เพราะอย่างกาแฟอาราบิก้าเขาจะเป็น Coffee ชื่อวิทยาศาสตร์เขาเลยนะคะ Coffea arabica เลย แต่ว่าตัวโรบัสต้าเนี่ยเขาเป็นเขาจะเป็น Coffea canephora
การเดินทางของกาแฟโรบัสต้าในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ ที่เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ และมีการนำกาแฟมาทดลองปลูกในพระบรมมหาราชวัง และแจกจ่ายให้เสนาบดีไปปลูกกัน จนเป็นที่รู้จักกันในชื่อเรียกว่าข้าวแฟร์จากนั้นนะคะในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นายตีหมุนชาวมุสลิมจากจังหวัดสงขลาได้นำเมล็ดพันธุ์กาแฟโรบัสต้าจากซาอุดิอาระเบียมาปลูกที่ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ของกาแฟโรบัสต้าในภาคใต้ของประเทศไทย นิยมปลูกมากทางภาคใต้
นี่ค่ะ อันนี้สีแดง เต็มต้นเลย
ส่วนกาแฟอีกสายพันธุ์หนึ่งนั้นคือกาแฟอาราบิก้า มีบันทึกไว้ว่ามีการปลูกกันในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดจันทบุรี โดยคนไทยเรียกกันว่ากาแฟจันทบูรค่ะ โดยกาแฟพันธุ์อาราบิก้านั้นนะคะ จะเติบโตได้ดีในพื้นที่สูง จึงปลูกได้ดีทางภาคเหนือ ความแตกต่างของกาแฟสองชนิดนี้นะคะ ก็คืออาราบิก้านั้นจะได้กลิ่นที่หอมจึงนำมาชงเป็นกาแฟสดอย่างที่เราคุ้นกันตามร้านกาแฟทั่วไปค่ะ แต่กาแฟโรบัสต้านั้นจะมีความเข้มข้นของรสชาติหนักแน่นกว่า จึงเป็นคุณสมบัติที่ดีที่นำมาผลิตเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่เรากำลังตามเรื่องราวกันในวันนี้ค่ะ